สวัสดีครับกลับมาพบกับอั๋นฟอร์ดนะครับวันนี้ก็จะพามารับชมนะครับ7ที่นั่งของ Ford เราเลยนะครับตัวนี้นะครับ SUV นะครับ Everest Titanium 4x4 นะครับตัวนี้นะครับราคาจัดจำหน่ายปัจจุบันอยู่ที่ 1,917,000 บาทนะครับสีที่ท่านผู้ชมเห็นจะเป็นสีขาวมุกนะสีขาวมุกเพิ่ม 12,000 บาทอีก 5 สีนะครับที่เหลือนะครับ Everest เรามีทั้งหมด 5 สีด้วยกันสำหรับรุ่นนี้นะครับไม่ต้องเพิ่มค่าสีแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวอันพารับชมกันดีกว่าว่าเจ้า Everest นะครับตัวไทเทเนียม 4x4 ของเรานะครับตัวรถมีอะไรกันบ้างและคันนี้เรามีการตกแต่งนะครับชุดหน้าที่เป็นของชุดหน้า Victor ชุดหน้ายอดนิยมเลยแล้วก็มีการเปลี่ยนล้อแม็กพร้อมกับตัวยางนะครับตัวยางโตโยนะครับที่นิยมใส่กันใน Everest ของเรานะครับว่าคันนี้นะครับมีการตกแต่งอะไรกันบ้างเริ่มจากในส่วนของเครื่องยนต์ของเขานะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ขนาด 2.0 ลิตรหรือเครื่องยนต์ 2,000 นั่นเองนะครับมาพร้อมกับกำลังแรงม้านะครับ210 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรนะครับตัวนี้เป็น bi-turbo นะครับ 4x4 นะครับชุดแต่งของเรานะครับในส่วนของด้านหน้าของเรานะครับเดิมๆแล้วนะครับจะเป็นโลโก้ Ford แล้วก็กระจังหน้าเนี่ยก็จะเป็นแบบโครเมียมคันนี้เราถอดออกใส่กระจังหน้าที่เป็นตัวทรง Raptor เลยทำสีดำเงาแบบนี้นะครับตัวอักษร FORD นะครับแล้วก็กระจังด้านหน้าเนี่ยเป็นแบบแผงรังผึ้งด้านบนไฟ LED 3 ตำแหน่งแบบสีส้มนะครับตัวนี้ก็เข้ากับรถ Ford มากๆเลยสำหรับกระจังหน้าทรง Raptor นะครับจุดต่อมานะครับถ้าสังเกตเห็นไฟหน้านะครับแบบนี้นะครับจะเป็นไฟหน้าที่มีอยู่ในเฉพาะรถรุ่นท็อปเท่านั้นนะครับตัวนี้เราเรียกว่าไฟหน้าแบบ Matrix LED นะครับเป็นลูกแก้วด้านในวงกลมนะครับซ้อนกันนะครับ2ตำแหน่งนะครับแบบนี้พร้อมกับตัวกรอบเขาที่เป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมี Daytime ที่เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันมีระบบไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติให้มีระบบไฟสูงอัจฉริยะนะครับไฟสูงเปิดปิดให้เองอัตโนมัติและก็ลดลำแสงให้เองอัตโนมัติด้วยนะครับ จุดต่อมาเลยนะครับสำหรับตรงบริเวณด้านล่างเนี่ยกันชนนะครับเราใส่กันชนหน้าที่เป็นของตัว Victor นะครับตัวนี้นะครับเราใส่ครอบเข้าไปกับชุดหน้าของเรานะไม่ต้องถอดออกนะครับถ้าเผื่อว่าเราเบื่อเราสามารถถอดชุดนี้ออกได้เลยเนาะแล้วก็เป็นชุดหน้าเดิมนะครับตัวนี้ก็เป็นข้อดีของตัวชุดหน้าของตัว Victor นะครับและที่สำคัญทำให้ตัวรถของเราดูหล่อแล้วก็ดูหรูหราขึ้นด้วยนะครับตัวนี้มาพร้อมกับสีนะครับที่เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำนะครับดำเงาแบบนี้เลยนะครับเนี่ยครับตัวนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้แล้วเป็นแบบ LED มาให้นะครับห่วงลากจูงมีมาให้2ตำแหน่งและตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเรดาร์ของตัวรถนะเรามีการยกป้ายทะเบียนขึ้นเพื่อทำให้กล่องเรดาร์เนี่ยทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมีระบบนะครับป้องกันการชนนะครับทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับมีระบบรักษาระยะห่างจากคันข้างหน้าให้อัตโนมัติด้วยหรือ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับเซ็นเซอร์แจ้งเตือนก็มีมาให้นะ4จุดนะครับสำหรับด้านหน้าของเราคันนี้ฝากระโปรงเดิมๆนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างของตัวรถกันต่อเลย คิ้วล้อนะครับนี่ครับตัวนี้เป็นคิ้วล้อชุดแต่งของ Victor นะครับที่เราทำสีดำเงาแบบนี้นะครับใส่เข้าไปก็ทำให้ตัวแก้มด้านข้างของเราก็ดูโดดเด่นมากขึ้นเนาะจากปกติแล้วตัวรถก็จะเป็นสีขาวล้วนนะครับล้อแม็กนะครับคันนี้เราเปลี่ยนเป็นแม็กแต่งของ Oasis นะครับเป็นลายเขากวางนะครับหรือก้านตัว Y แบบนี้เลยนะครับเป็นสีดำเงาตัดกับสีเงินนะครับตัวนี้นะครับขนาด 20 นิ้วมาพร้อมกับตัวยาง Toyo Tires นะครับ Open Country นะครับยาง AT นั่นเอง ดอกยางเขาจะใหญ่กว่าดอกยางเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับก็เหมาะแก่การวิ่งนะครับทั้งพื้นผิวเรียบพื้นผิวขรุขระหรือว่าเรามีการออกทริปนะครับออกแคมป์อะไรต่างๆเนี่ยหรือว่าลุยๆหน้างานเนี่ยตัวนี้ดอกยางตัวนี้ก็เอาอยู่นะเพราะวิ่งได้ทั้งยางถนนดำนะครับแล้วก็พื้นผิวขรุขระนะครับก็สามารถรองรับการใช้งานได้ทุกรูปแบบเลยนะครับสำหรับตัวยาง Toyo Tires นะครับ20 แบบนี้นะครับเต็มซุ้มล้อแบบนี้เลยส่วนสเปคยางของเรานะครับเป็นสเปค 265/55 R20 นะครับตัวนี้ก็ไม่ติดซุ้มล้อนะครับชุดแต่งของเราแล้วก็บังโคลนด้านล่างด้วยนะครับระบบเบรกของเรานะครับตัวนี้ก็จะมี ABS มาให้แล้วนะครับแล้วก็มีครีบระบายความร้อนขนาดใหญ่เรื่องการเบรกเนี่ยมั่นใจได้เลยสำหรับ Ford Everest ของเราช่วงล่างเราได้แบบวัดลิงก์มาให้แล้วนะครับขับขี่นุ่มนวลไปไหนมาไหนทั้งครอบครัวเนาะนั่งได้สบายมากๆเลยแล้วก็เก็บรอยต่อถนนนะครับตัวนี้เรียกว่าดีมากๆเลยนะครับลดการยนตัวของตัวรถด้วยนะครับ ครีบระบายความร้อนนะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นการตกแต่งอย่างที่อันบอกนะครับสำหรับไทเทเนียม ตัวเขานะครับก็จะตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับกระจังหน้าแก้มด้านข้างครอบกระจกนะครับตัวนี้มีกล้องนะครับด้านหน้าด้านข้าง แล้วก็ด้านท้ายนะครับเรียกว่ากล้อง 360 องศาเลย มี blind spot แจ้งเตือนรถในมุมอับและมุมอับขณะถอยหลังนะครับอะคริลิกคำว่าไทเทเนียมติดที่ประตูรถให้นะครับและเบ้ามือจับของเราเนี่ยนะครับก็จะมีในส่วนของ Smart Keyless สามารถล็อกรถคลายล็อกรถที่เบ้ามือจับได้ บันไดนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ ตัวนี้เป็น two-tone สีดำและก็สีเงินนะครับราวหลังคาของเขานะครับ ตัวนี้นะครับทำสีเงินให้นะครับ กันสาดทั้ง 4 จุดที่เราติดตั้งเพิ่มให้นะครับแต่สำหรับลูกค้านะครับที่ขับรถนะครับขับรถเร็วนะครับ และกลัวเสียงแบบว่าอาจจะรบกวนภายในตัวรถเนาะถ้าไม่ติดกันสาดก็แจ้งบอกอั๋นได้เนาะถ้าแบบว่าเราวิ่งแล้วแบบกลัวมีลมเข้าภายในตัวรถ ฟิล์มรอบคันเราติดเป็นแบบเกรดเซรามิกให้เลยนะครับ แล้วก็ชนิดน้ำมันนะครับของเราตัวนี้นะครับเป็นดีเซลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายของตัวรถกันต่อเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีชุดแต่งของตัว Victor อีก 2 ชิ้นนะครับ ก็คือ ในส่วนของกันชนด้านท้ายของเรานะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ใส่ครอบเข้าไปในส่วนของกันชนท้ายเดิมของเขานะครับทำสีขาวตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ตัวท่อเขาเนี่ยนะครับเราเลือกสีได้ คันนี้เราทำท่อเป็นแบบสีดำนะครับ เป็นรูปแบบเลข 8 นะครับ มีตาของค่ายแต่ง Victor นะครับยางอะไหล่ของเราก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ชุดแต่งอีกหนึ่งชิ้นนะครับก็คือสปอยเลอร์นั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็ครอบทับเข้ากับสปอยเลอร์เดิมของเรานะครับทำสีขาวตัดกับสีดำเนาะแล้วก็มีไฮไลท์ตรงกลางด้วยที่เป็นแบบสีดำไฟเบรกดวงที่ 3 ก็ยังอยู่ในตำแหน่งเดิมนะครับ ตัวนี้ก็มีในส่วนของเส้นไล่ฝ้าด้านหลังนะครับ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะครับ มาพร้อมกับโลโก้ Ford แบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายได้ไฟ LED แบบsignature เต็มระบบแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอะคริลิกคำว่า Everest นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไฟนะ ถ้าแบบต้องการให้มีไฟด้วยเนี่ย มันจะเรียกว่า accessory ของแต่งเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้ก็อยู่ที่ว่าลูกค้าชอบไหมนะครับ อะคริลิกคำว่าไทเทเนียม ปัจจุบันจะไม่มีคำว่า 4x4 แล้วนะครับ ลูกค้าสามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับอะคริลิกคำว่า 4x4 นะครับ หรือถ้าคนเล่นรถจริงๆ เห็นไฟหน้าที่เป็นแบบ matrix เนี่ยก็ตัวรถก็จะเป็นตัวท็อปอยู่แล้วเป็น 4x4 ด้านท้ายเรามีการอัปเกรดในส่วนของ ผ้ายางนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นแบบด้านท้าย 3 ชิ้นนะครับเนี่ยครับตัวนี้ก็เวลาเราวางของนะครับก็สามารถวางของชิ้นใหญ่ ๆ ได้เลยนะครับ ตัวนี้กระเป๋าเดินทางนะครับขนของซื้อต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยปุ๋ยถุงปุ๋ยอะไรก็สามารถวางในรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ของเราได้เลย เพราะว่าตัวฝาท้ายเขาเนี่ยเป็นแบบไฟฟ้าให้แล้วนะครับ ใช้งานก็ง่ายมากๆนะครับ ฝาปิดท้ายก็ไฟฟ้าเบาะแถวที่ 3 ก็ไฟฟ้านะครับ เบาะแถวที่ 2 ยังเป็น manual อยู่แต่ก็สามารถพับได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับลำโพงของเรานะครับ มีมาให้ถึง 8 ตำแหน่งเลยนะครับ เครื่องเสียงก็เพราะแอร์ก็เย็นด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งผู้โดยสารแถวที่ 2 กันนะครับ ตัวนี้นะครับเราก็ภายในก็มีเบาะหนังมาให้แล้วนะครับแอร์ตอนหลังก็มีมาให้ทั้งแถวที่ 2 และก็แถวที่ 3 นะครับนี่ครับตัวนี้ก็เดินทางไปไหนมาไหนได้ทั้งครอบครัวเลยนะครับ ด้านบนก็มีในส่วนของ moonroof ให้ด้วยนะครับ มีตัวควบคุมในส่วนของด้านหน้าของตัวรถเรานะครับ สามารถเปิดได้นะครับนี่ครับตัวนี้เบาะของผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่เป็นไฟฟ้ามาให้แล้วปรับได้ 8 ทิศทางนะครับ นี่ครับตัวนี้เป็นหนังอย่างดีให้เลยนะครับ มีไฟตกแต่งภายในห้องโดยสารนะครับ หรือไฟ Ambient Light นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับหน้าจอกลางเป็นขนาดใหญ่ 12 นิ้วนะครับ หน้าจอเรือนไมล์ก็แบบขนาดใหญ่เหมือนกัน 12 นิ้วนะครับ ต้องบอกก่อนหน้าจอเขาเนี่ยแสดงค่าการขับขี่ต่างๆของตัวรถนะครับ แล้วก็แท่นชาร์จของเรามีแท่นชาร์จแบบไร้สายมาให้แล้วนะครับ การเดินทางเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าแบตจะหมดระหว่างทางนะครับ เกียร์ก็เป็นเกียร์แบบไฟฟ้า e-shifter นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ ปรับโหมดการขับขี่ได้ขับเคลื่อน 2 ล้อ 4 ล้อนะครับ ทั้งรอบความเร็วต่ำความเร็วสูง มีdiff lock ไฟฟ้าด้านหลังมาให้ด้วยนะครับ เรียกว่าครบถ้วนเลยนะครับสำหรับรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ของ Ford เรานะครับ SUV ของ Ford เรานะครับ ตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าไปไหนมาไหนเนี่ยเห็น Everest เยอะมากๆเลยบนท้องถนนนะครับ เพราะลูกค้านะครับมั่นใจในเรื่องของ การใช้งานตัวรถนะครับ และก็การตกแต่งนะครับที่โดดเด่นทุกสายตานะครับขี่ Everest นะครับตัวรถเนี่ยมีลูกเล่นมีฟังก์ชันให้แต่งมากมายเลยนะครับ ก็ถ้าลูกค้าสนใจการออกรถนะครับ7ที่นั่งไว้ใช้ในครอบครัว ไว้ใช้ในธุรกิจหรือกิจการนะครับ ก็ทักเข้ามาหาอันฟอร์ดได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มีรถพร้อมส่งมอบให้นะครับ พร้อมกับเงื่อนไขนะครับที่ดีที่สุดนะครับ มีชุดแต่งรอบคันแบบนี้ให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ